คอสเล่นหน่อยครับแหมยกคัดมาสวยมากครับหลอก ไม่มีตัวจ่ายครับไม่จ่ายไม่ทำแต้มครับ13เข้าในสวยครับต้องได้แต้มนะครับ reverse ลงไปฟาวลง มีเหมือนกันครับมีเหมือนกัน แหมมีลูก spin layup spin แต้มสองเหมือนกันครับแหม spin reverse นะครับไม่ธรรมดาครับ แต้ม9-9เลยครับแถมลูกโทษอีกหนึ่งลูก ได้ลูกโทษแถมอีกหนึ่งลูกครับ จัดไปด้วย three point play ของเขาครับ ยาว ก็จะพยายามตัดไม่ได้ครับตัดเข้าในมูฟแล้ว ชะตาลงไปอีกแล้วครับโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ